สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
ผมนี่รับบทเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านตอนแรกพี่เขาติดต่อไป
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อวิเชียน พี่เขาติดต่อไปก็บอกว่าจะให้ไปเล่นเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านบอกพี่โทรผิดเบอร์หรือเปล่า ผมยังวัยรุ่นอยู่นะ
ผมยังรับบทพระเอกนะ
คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่ แต่งแล้วไม่น่าใช่อ่ะคือเรายังเด็กอ่ะแต่พอเข้าไปที่กองปุ๊บพี่เขาจับนิดเดียวเองปัดปัดถูถูแก่เลย
ฮะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนี่ผู้ใหญ่บ้านเลย ก็เลยรับบทเป็นผู้ใหญ่บ้านวิเชียน
จ้ะคุณพ่อลูกสอง
ใช่มีลูกคนโตคนนึงลูกเป็นนางเอกแล้วก็มีลูกคนเล็กอีกคนนึง อะไรเงี้ยลูกเป็นลูกติดอะไรเงี้ยแล้วก็
เธอเป็นจอมขมังเวทด้วยนี่
ใช่เป็นหลายอย่างมากเลยคือผู้ชายคนนี้ไม่รู้เอาเวลามาจากไหนไปเรียนรู้สิ่งต่างๆอ่ะ
หมอยา
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
เป็นหมอยา
เออ
มีเวทมนต์ด้วย
ใช่มี
เออ
มีเวทมนต์
พวกไสยศาสตร์นี่ถนัดมาก
ถนัด
ถนัดมาก
แต่เสือกกลัวผี
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นดนตรีก็เป็น
เออ
เป่าแคนก็เป็นดีดพิณก็เป็นต่อยมวยก็เป็น
เป็นทุกอย่างแล้วอะ
คนคนหนึ่งมันจะเป็นอะไรได้เยอะขนาดนี้ผมงงมากเลยนะ
นัดรับบทเป็นแม่งามนะคะซึ่งเป็นภรรยาของ พี่สิงโตในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
พี่ดอกอ้อก็รับบทเป็นแม่สอนแม่ของสีนะคะแล้วก็เป็นเจ้ากรมข่าวลือในหมู่บ้านคือสอนรู้โลกก็ต้องรู้
เหมือนเป็นแฟนเก่าใช่ไหมผมเป็นแฟนเก่ากับพี่ดอกอ้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่มาแต่งงานกับพี่แม่งามพี่
งาม
ค่ะ
ปนัดดาอะไรเงี้ยก็จะเลยมีบทแบบเราพูดถึงพี่ดอกอ้ออะไรเงี้ย
ค่ะ เรา
แม่
พี่งาม
ก็จะไม่พอใ
งามจะหึงพี่ดอก
อะไร
จ
อ้อ
ตบตีกันยั่บเยินมากเลย
อ๋อใช ใช่มีความ
คือ ชีวิตจริงผมไม่ใช่อย่างเงี้ยผมไม่มีใครมาตบตีอะไรผมอะในเรื่องก็คือเหมือนกำนันจูเนี่ย เป็นคนไม่ดี ผมเนี่ยเป็นคนดี แต่กำนันจูเนี่ยเป็นคนแย่มากเอารัดเอาเปรียบ อะไรเงี้ย
ฉลาดแกมโกงฉลาดแกมโกง
ถ้าพูดตามภาษาละครก็เป็นตุกโกงนั่นเอง อะไรเงี้ย
ค้าของผิดในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ในเรื่องก็จะเห็นทะเลาะกัน ยิงกัน
อืม
ตีกัน
อืม
ไม่ถูกกัน
อืม
แต่ในหนังเนี่ยนอนเกลียกกัน
เออ
<laughs> เฮ้ยในกองถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นแบบคนอีสานเหมือนกันอ่ะ
อ่า
คือกับกำนันจูก็เป็นคนอีสานกัน
อุ้ยแต่พูดถึงเนาะคนอีสานนี่โหล่เหมือนกันหมดเลยเนาะ
แล้ว
โอ้ย
เออ เธอเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
โอ้ ผมบุรีรัมย์
อ๋อไก่กับอุบลพอดี
เลย
เสน่ห์ของเรื่องนี้นอกจากที่ ทุกคนพูดภาษาอีสานกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
มันจะมีเรื่องของพิธีกรรมต่างๆแล้วก็ในละครเรื่องนี้ทางผู้จัดคือเก็บรายละเอียดพิธีกรรมดีมากแล้วที่สำคัญคือเอาตัวจริงมา
ครับ
ประกอบในฉากจริงๆอย่าง ฉากที่ลำผีฟ้าก็เอาคนที่เป็น
ผีฟ้ามาเลย
ผีฟ้าจริงๆมาลำด้วยอีนี่ก็เกรง โอ้ขนลุกขนพองแต่ก็รำไปนะ
มันขลังเนาะมันขลัง
ใช่มันดูขลังมากค่ะ
มันจะจริงมากเลยก็ไปถ่ายสถานที่จริงบ้านอีสานจริงแล้วก็เป็นอีสานยุคนั้นจริงด้วย
ลงจริงอ่ะฮะ ค่ะ
คือมันมีสถานที่หนึ่งที่เขา เก็บบ้านอีสานยุคนั้นอะ
ยุคโบราณ
เอาไว้
ยุคก่อนพวกเราเกิดอะยุคโบราณอะพี่ดอกอ้อนี่ไม่ต้องห่วงเลยนั่งเฉยๆลำออกมาเพราะเลย
ค่ะ
ลำเพาะเหรอ
ลำเพราะมากเป็นคนลำเพราะมาก
ลำเพาะ
ลำเพาะเหรอ
ไปถึงลำหมอลำมาร้องหมอลำ
อ๋อ
ลอง
ร้องหมอลำ
ร้องหมอลำโอ้ใช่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 พี่ดอกอ้อจะมีฉากที่งานบุญข้าวจี่พี่
จริงๆ
ค่ะ
ดอกอ้อจะแบบว่าร้องหมอลำอะนะคะ
ใช่เพราะ
ค่ะ
ซึ่งแบบ
มากเพราะมาก
โอ้สุดยอดคือทั้งขลังทั้งเพราะอะฟังแล้วแบบด
อืม
ขอบคุณค่ะ
ี
มันเป็นเรื่องเล่าประวัติของบุญข้าวจี่เป็นประเพณีของคนอีสาน
ๆอืม
เนาะแล้วก็แบบเราได้ร้อง เกี่ยวกับบุญข้าวจี่ให้กับทุกคนได้ฟังในฉากด้วยอะค่ะก็
ได้ข่าวมันยาวมากใช่ไหมคะ
ยาวมากค่ะ7 นาทีได้หมอแคนสุดหล่อ
ใช่
นาง
ค่ะ
ป้อกัน
บอกกัน
โอ้ยมันมีอยู่ฉากหนึ่งตอนจนตอนท้ายๆเรื่องแล้วค่ะคือก็จะแบบมาเข้ากัน3คนอย่างนี้
อืม อืม
แล้วน้องเขาก็ถ่ายมาให้ดูเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วก็ดูเอ๊ะ ใครสามีใครกันแน่วะเนี่ย
อืม
เขาเหมือนดูเขาดูเป็นเขาดู
เหมือนมีเมียสองคน
เหมือนเขามาด้วยกันเหมือนเราแบบมาไงอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนี้ค่ะเสียงอาจ
โหนะสุดยอดนะ
สุดยอด
จะสั่นนิดนึง
เพราะมากเลยอ่ะ
ผู้ใดเดี๋ยวเบิงละครเรื่องนี้ดอกออจะบอกเลยว่าคือคุ้มมากๆทั้งสนุกทั้งได้เรียนรู้เรื่องประวัติของคนอีสาน
อืม อืม
และก็เห็นประเพณีของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ
อืม
แล้วแบบ
ค่ะ
อู้ไม่ใช่คนอีสานนะลืมขอโทษอันนี้
จ้ะ
ครับครับครับ
เธ
ค่ะ
อืม
อซอยฉัน
ใช่
แล้วราบลื่นมากเลยเนาะ
เก่งมาก
อืม
อืม
ทุกๆฉากทุกๆซีนเนาะมันราบลื่นไปด้วยดีเราแบบเหมือนฝนจะตกอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตกเจ๊
มันก็หายไปโบ
ตก เจ๊จำไม่ได้เหรอตอนที่เหมือนห่าลงอ่ะ
เออ
เจ๊
ไม่มันมีวันเดียว
ยุคไหนแล้วเจ๊เล่าเรื่องจริงไปบ้างก็ได้ เล่าเรื่องจริงบ้างก็ได้บางฉากดูบังไฟขึ้นเนี่ย
เออ
ยกมากี่รอบแล้ว ราบลื่นนะคะเหมือนฝนจะตก
ก็นี่มันขลังไง
ตกค่ะเหมือนจะตกตกค่ะ
ก็ตกนะคะ
ตกก็มีวันนั้นนั่นคือ
ตกหนักแบบไม่เคยเจอมาก่อนอะ
ออกมาไม่ได้ใช่ไหม
ต้องเอารถแท็กเตอร์มาลากนะคะ
ค่ะ
น้องแท็กเตอร์ราบลื่นนะคะ
วุ่นวายทั้งอำเภอเลย
รถแท็กเตอร์มาลากเลยค่ะผมก็เล็งเห็นแล้วว่า
ไม่น่าจะ
ไม่น่ารอด
มันไม่น่าหยุดแล้วมันไม่น่าหยุดแล้วผมเลยวิ่งขึ้นรถตู้เพราะว่ามันไม่น่าหยุดอ่ะอยู่ไปก็เปียกอ่ะ
มันลมพัดโอ้โหพายุมาแรง
แล้วก็กลัวว่าชุดจะเปียกได้เดี๋ยวถ่ายต่อไม่ได้ที่บนรถตู้อ่ะคนแน่นนะไม่ใช่ศิลปินนะทีมงานตัดภาพไปที่คนจับร่มมีใครรู้ไหม
อีฉันอยู่
มีแม่งาม
และพระเอกนางเอกทุกคน
มีกระทิงมีนางเอกมีทุกคนที่เป็นบทสำคัญสำคัญคนที่เราควรจะแบบว่า take care เขาอ่ะ ยืนจับอยู่
เห
แล้วผมก็ได้แต่แบบ
มือนเล่น windsurf อะค่ะ
ผมก็ได้แต่แบบ
เยอะเยอะอยู่กับลมอย่างเงี้ย
ใช่แล้วลมมันก็พัดลมพัดแรงมากเลยเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด รถติดลมหมดเลยรถติดลมทุกคันครับไม่มีคันไหนไปได้นะครับต้องเอารถแท็กเตอร์มาลากนะคะ
ไปไม่ได้ ได้ใช่ไหม ค่ะ
น้องแท็กเตอร์ราบลื่นนะคะ
วุ่นวายทั้งอำเภอเลย
รถแท็กเตอร์มาลากเลยค่ะพอเปลี่ยนจากภาษากลางมาเป็นภาษาอีสานอ่ะ การจะจำมันยากมากพี่ปนัดดาเขาก็เลยจำเป็นโน้ตเอา
ใช่ค่ะ
จำเป็นโน้ตเอา
จำเป็นโน้ตเอา
ซึ่งเขาก็จะย้ำคิดย้ำทำอยู่คนเดียว มือนี่มือนี่
มือนี่
มือนี่ข่อยบ่ไปแกก็จำมือนี่ข่อยบ่ไปก็มีบทของเขา เราก็มีบทของเรานะคือเราก็ต้องจำบทเรา ก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ต้องมาช่วยเรื่องโน้ตอีกคือลำพังบทเราเนี่ยก็หลงหลงลืมลืมแล้วก็สะกิดเรื่อยๆมือนี่มือนี่มือนี่ไปทางโน่นทางนี่อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็บอกติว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 
แต่ก็บอกเป็นโน้ตไปบอกเป็นโน้ตไปบางครั้งก็เริ่มรำคาญก็บอกโน้ตผิดไปมันก็มีเหมือนกันนะคือแบบว่า
จริงเหรอ คือเรียกว่า cast มาเป็นแทบจะคนสุดท้ายของในกองค่ะแล้วที่สำคัญคือพูดไม่ได้ด้วย ไม่เคยใช้มาก่อนแล้วก็ ต้องมา ปะทะฝีปากกับ คนที่เขาคล่องมากอ่ะเราก็ยิ่งรู้สึกว่า เกรงแรงมากค่ะเพราะต้องพูดแบบ
เร็วๆเร็วๆ
อีฉันก็ด่าเป็นไฟเหมือนกันนะในเรื่องอะค่ะแต่ว่าโอ้โหแต่คือด้วยความที่ว่าเข้าเวลาเข้าฉากกับพี่ดอกอ้อคือสนุกทุกครั้งอะค่ะมันก็จะแบบไปได้รวดเร็วเนาะ
ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่เก่ง แต่พอเห็นเขาเล่นอะ ว่าจะเลิกเล่นแล้ว เพราะเขาเล่นเก่งมากจริง คือ
ซีนอารมณ์พวกซีนอารมณ์
ก่อนแรกกระทิงเหมือนจะเล่นๆนะแต่พอเข้าซีนเนี่ยอุ้ยคนนี้ก็ซีเรียสนะ
มาเลย
ใช่
ซีเรียสนะ ไปทำอารมณ์ยืนทำอารมณ์อยู่นู่นยืนทำอารมณ์อยู่ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว ก็รออารมณ์มันเนี่ยแหละ รออารมณ์มันคนเดียวเลย
แหมเธอ
เพราะว่าพ่อเนี่ยถูกล่าอยู่ คือมันยากมากเลยถ้าจะต้องซีนอารมณ์คนเดียวและคนอื่นอะไรก็ได้แต่เขาคือพ่อก็ถูกล่าแฟนก็จะถูกแย่ง มันก็ต้องไปทำอารมณ์ก่อน ทำอารมณ์
เราก็รอกันไปสิ
แล้วก็รอเมื่อไหร่อารมณ์มันจะมา อารมณ์มาอารมณ์มาแล้วปุ๊บอารมณ์มาอุ๊ยกล้องเห็นไหมอารมณ์มาปุ๊บมันเดินมา อารมณ์มา ผมก็เดินเข้าฉากปุ๊บเฮ้ยโหดอกนี้มาแล้วอารมณ์มา ไอ้กระทิงอารมณ์มาแล้วก็จะมีลูกน้องแซกกับมอสแซกกับมอสก็จะต้องตกใจเห็น เฮ้ยบักล้น บักล้นมา บักล้นมาใช่ไหมอารมณ์มาแล้ว
ลนหรือแรง
ทุกอย่างบักล้นบักล้นมา
บักแล่น
ปุ๊บมาแล้วปุ๊บพอเข้าฉากปุ๊บน้ำตาเริ่มไหลเอ้ยบักแลนเอ้ยบักล้น บักล้นหรือบักแลนอารมณ์หายทีนี้ อารมณ์ไปแล้ว อารมณ์ไปคัดปุ๊บไปทำอารมณ์ใหม่เอาเป็นว่าเขาเล่นเก่งมากเล่นเก่งมาก
ใช่
รุ่นใหม่เนี่ยนะโดยเฉพาะลูกสาวคุณนะ คนนี้คือโอ้โหคนนี้ ถ้าไม่ได้รางวัลนะผมจะทำรางวัลให้เลย คนนี้คือทั้งเล่นทั้งอารมณ์ทำทุกอย่างรวมไปถึงสอนแม่ตัวเองแสดงด้วย แม่ซบซ้ายสิซบซ้ายแม่น้ำตามาปุ๊บปุ๊บฉากคือต้องซบซ้าย เจ๊ดอกอ้อดึงเข้าขวางทุกครั้งเลย แม่ซ้ายแล้วก็ต้องมีคอยดันแม่
ก็ฉันสวยมุมซ้ายอ่ะ
ใช่ <coughs> ก็เชื่อว่านางก็จะต้องเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็
เป็นที่ดีอยู่แล้วแต่คือจะเก่ง
ที่เก่งเก่งมาก
ที่เก่งมากเลยแล้วก็เชื่อว่าคงจะได้เป็นผู้กำกับด้วยเพราะว่าในเรื่องทั้งเรื่องก็ช่วยกำกับแม่ตัวเองทั้งเรื่องเลย
ขึ้นไป เรื่อยๆใช่ กับแม่
คือเราก็ปรึกษาน้องอ่ะน้องน้ำฟ้าเนี่ยลูกแม่ก็ไม่รู้ทำยังไงหนูเก่งมากเลยหนูส่งบทให้แม่แม่แม่เนี่ยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะ
เออ อืม
แม่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องกังวลแม่ไม่ต้องท่องมาจากบ้านแต่เราท่องมาเป็นเดือนแล้วเรากลัวมันจำไม่ได้แต่พอมาเข้าซีนท่องไม่ได้เพราะว่าเรา
เออเออเออ
หายไปหมดแล้วอะ
ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแล้วเราก็แบบเกรงทีนี้เกรงแล้วกดดันตัวเองแล้วก็บอกช่วยแม่หน่อยลูกให้หนูช่วยยังไงแม่นี่แม่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะน้องก็แบบพยายามพูดแล้วก็เบาอารมณ์เราก็เลยแบบได้มาเงี้ยน้องเขาเก่งมากเลยครับบิวอารมณ์เราให้ได้อะไรเงี้ย
อุ้มโอ้อุ้มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอุ้มเก่งมากเลยอุ้มเป็นแบบ
ค่ะ
คือ เขาเอาหนังอยู่หมดเลยอะคนเดียวเขาเล่นจะเล่นอารมณ์เล่นอะไรคือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ค่ะ เป็นคนห้าวๆเข้มแข็งเนาะ
ใช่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 
ใช่ใช่ไม่คือ character จริงๆแล้วอะในเรื่องนี้อย่างที่บอกคือลูกสาวเราฉัดเนี่ยค่ะคือจะเป็นทั้งบุญทั้งบู๊เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องของตำรายาหรือจะเป็นการชกต่อยอะไรต่างๆนานาปีนต้นไม้คือแบบถึกมากเรื่องนี้สำหรับอุ้มอะสุดๆเลยอะค่ะอาจจะไม่ใช่ละครแอคชั่นนะแต่ก็ก้ำกึ่งอะ
อืมอืม อืม ใช่
ก้ำกึ่งสำหรับอุ้มมาเลยค่ะแล้วเราก็แบบโอ้โห
อืมอืม
แรงดีแรงดีไม่มีตก
ในเรื่องเนี่ยบ้านของกำนันจูซึ่งเป็นพี่โกศินทร์นะครับจะไม่ถูกกับบ้านของผู้ใหญ่วิเชียรคือพี่สิงโต แล้วทีเนี้ยไอ้โจ้ดันไปชอบลูกสาวของพี่สิงโต แต่ว่ากำนันจูไม่ชอบบ้านนี้เลย ไม่ชอบบ้านนี้ก็จะคอยขัดแย้งโจ้เขาก็จะบอกอยู่ตลอดว่าเขารักคนนี้เขามั่นคงในความรักคือรักมาตั้งแต่เด็กและรักคนนี้คนเดียวแต่พ่อก็จะไม่ยอมขัดขวางทุกอย่าง จนถึงขนาดว่า ถ้ายอมให้ติดต่อกันยอมให้รักกันต้องยอมทำ สิ่งที่ผิด เพื่อผู้หญิงคนนี้โจ้ก็ยอมทำ
คือแบบหน้าพ่อหน้าแม่นี่ลอยมาเลยพ่อหน้าแม่นี่ลอยมาเลย
ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาจะแพรวๆเขาจะโปรยเสน่ห์ตรงนี้ที่โปรยเสน่ห์ตรงนี้ที่
นี่ อืม
เตาะคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ใช
ซึ่งต่าง
เราเตาะเขานะไม่ใช่
่
จาก
เขาเรา
character จริงแกนะพี่ดอกอ้อ ในหนังนะผมว่าน่าจะเป็นตัวที่คนอยากเอาทุเรียนมาโยนใส่เยอะที่สุด
โอ้ย
ในหนังนะแต่ชีวิตจริงเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยมากเลย
น่ารัก
เรียบร้อยแล้วก็แสดงเก่งมากเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พอ action ปุ๊บเนี่ย หน้าหมันไส้ที่สุดอ่ะเป็นคนที่หน้าหมันไส้ที่สุดอ่ะคือพอ action เนี่ยวิธีพูดวิธีอะไรแกเก่งมากเลยอ่ะ
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
ขนาดแม่น้อยบอกว่าไม่เชื่อว่าเล่นครั้งแรก
นอกจากเตาะผู้เบาผู้นั่นผู้นี่อะไรประมาณนี้แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยเราสนุกมากเลยค่ะทุกคน
นี่เริ่ม มีความแม่เขาขายกระทงอยู่อาดกระทงคืองามแท้
มาจ้า มาเฮ็ดบุญร่วมกันนะจ้ามาซื้อก้ระต้องฟังนี่ผู้ใดบ่มีครูมามองนี้
โอ ยกระทงงามแท้นอนี่
อุ๊ยพี่ผู้ใหญ่
ว่าจังไดล่ะ
เอาผู้ลอยกระทงน้ำบ่จ้า
อุ้ยกระสร้างว่าเนาะ
มาผู้เดียวอ่ะจ้า
มา
มากกะกูนี่แหละ
นี่
เออ
อุ๊ย
นั่งสอนมึงนี่มันไว้ใจบ่ได้เลย อะไรประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยโอ้ยังกำลังมันเลยโอ้โห
กูอ้าวเหรอ กำลัง
โอ้ยกำลังมันเลย
แล้วอะไรต่ออ่ะ
เนี่ย
แล้วมันอะไร
อะไรจับใส่กระทงอะไรน่ะ
อ๋อ
มึงได้สั่งความวุ่นวาย
โอเค มึงนี่มันไว้ใจบ่ได้เลย เออมึงนี่มันเผลอบ่ได้เลย
นี่ในกองจะเป็นอย่างนี้จริงในกองก็จะอย่างนี้เลย
อะไรต่อ
ใช่ใช่
เนาะแต่
จำลองเหตุการณ์ในกองได้เลยนะเนี่ย
ตอน action ไม่เป็นไง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเรียบเรียงความคิดแป๊บนึงนะคะ
เอาต่ออีกทีนะสมมตินะเอาใหม่นะ
มึงนี่มันเผลอ
โอเค keep roll keep roll keep roll
บ่ได้เลย 5 4 3
5 4 3 2
มึงนี่มันไว้ใจบ่ได้เลยนะนั่งสอนเผลอบ่ได้เลยกูเนี่ยจะจับมึงใส่กระทงลอยอังคารแทนไปเลยแทนไปโลด
cut พี่ลูกนัดสมาธินะสมาธิสมาธิสมาธิเอาเลย
อ่ะ ฉันมี
insert เลยแล้วกัน insert
อินเสิร์ตพี่เดี๋ยวก็
insert พี่ตะข้อนะ insert นะโอเคหลุดตรงไหนก็ปล่อยไปเลยนะ พี่ตะข้อ5 4 3 2
กูกะเห็นมาผู้กำพ่อใหญ่กำนั่นโอ้บ่แม่น
cut เนี่ย
เหตุการณ์จริงเหตุการณ์จริง
แล้วอยู่ตรงกลางผมไม่อยากห้ามเลย ก็เลยปล่อยให้เขาเล่นกันอย่างเงี้ย
ไอเอ่ยน้องเต้เอ่ย
น้องอุ้ม
ใช่ซึ่งเขาก็จะอยู่ของเขาว่าน่ารักเรียบร้อยเรียบร้อยแต่กระทิงเนี่ย น่ารัก
น่ารัก
เลย
น่ารักน่ารักประจำกองเลยนะ
น่ารัก โอ้ป่วนแบบว่าป่วนคือตอนแรกคิดว่าแบบเขาไม่คิดว่าเขาจะสนขนาดนี้อ่ะ กลายเป็นว่าเหมือนเป็นหัวโจกนำทั้งแซกทั้งมอสพากัน เฮละโลแล้วก็ขี้แกล้งมากๆอ่ะขี้แกล้งมากๆซะจนทั้งผู้กำกับทั้งพี่อีทผู้จัดละครนะคะดูออกไมค์มาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าโอ้สงสารแต่ก็แบบหยุดก่อนเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นคนขี้เล่นแล้วแบบตลกน่ารักแล้วเขาเป็นเด็กน้อยที่แบบว่านิสัยดีนะจากเบิร์ดกล่องเลยบ่ว่าจะเป็นครูพาครูนางทั้งน้องอุ้มน้องไอซ์น้องน้ำฟ้าลูกสาวของแม่สอนเนาะแล้วก็มีน้องอะไรอีกคนนึงนะ
เทียน
น้องเทียน
หญิง
น้องหญิงนะคะทุกๆคนแบบน่ารักมากแล้วก็แบบเวลาเราส่งบทให้กันเนี่ยทั้งพี่ดอกอ้อเนี่ยไม่เคยแสดงละครเป็นการเรียนรู้เรื่องแรกเป็นการที่แบบว่าเขาส่งบทให้เราเราก็ต่อบทได้แบบ ธรรมชาติอะนะจ๊ะเขาเอิ่นแบบว่าง่ายๆขึ้นสำหรับเฮาแล้วเขาเป็นนักแสดงที่แบบอยากบอกว่ายกมือนิ้วโป้งให้เลยนะคะ
อืม
มันมวนแห้งนะคะอยู่ในกองเลยว่ามีการเครียดเลยมีแต่ความมวลความซื่นสนุกสนานอบอุ่นนึงสินะจ๊ะ
ใช่ เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการทำงานอยู่กับคนหมู่มากที่น่ารักน่ารักอ่ะมันก็มันมีความมันสนุกอย่างนี้เนาะมันก็ไม่ได้แบบว่าทำงานเสร็จกลับบ้านเหมือนตอนอีฉันเป็นนักร้องอยู่คนเดียวอ่ะ
มันมีความสุขมากจริงๆแล้วเนาะ
ใช่
อยากให้มีต่อเนื่องอีกอ่ะมัน
ใช
อืม
มวล่อ่ะ
ภาคสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฝากเรื่องหน้าอีกแล้วนะฝากเรื่องหน้าตลอดเลยสองคนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ให้พวกเราได้มาสนุก
<laughs>
ในละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ผมมาอยากดูมากเลย
ใช
ผม
อืม่
ได้เห็นตอนถ่ายแล้วก็ได้เห็นตัวเองแบบอยู่ดีๆได้เป็นนักมวย
เออเออ
คือเหมือนตัวเองอะไปเป็นอีกโลกหนึ่งอะ
อืม
อยากเห็นตัวเองในอีกโลกหนึ่งว่าเฮ้ยในโลกของอ้ายข่อยฮักเจ้าเนี่ย รวมๆออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็อยากชวนทุกคน มาดูด้วยกันนะครับ
อืม
อ้ายข่อยฮักเจ้าฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ